สวัสดีครับชาวโลก วันนี้เราจะมาหาเรื่องเกรียนนะครับผม โดยการเอาชีสมาใส่ในเบอร์เกอร์คิงนะฮะ เพราะว่าชีสของเบอร์เกอร์คิงมันแพงเหลือเกิน ดังนั้นเราก็ จะละลายชีสเองนะฮะมาแปะ ใส่เบอร์เกอร์นะฮะด้วยการใช้ไดร์เป่าผม นะฮะเริ่มแกะเลยนะครับ โอเคครับ เราแกะเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะใช้ไดร์เป่าผม เป่านะฮะ เปิดร้อนนะครับ เพราะความร้อนของไดร์เป่าผม 3,000 วัตต์เนี่ยมันยังไม่สะใจเรานะครับ เราจึงนำเข้าตู้ microwave เพื่อที่จะทำให้มันละลายมากกว่านี้ เบื้องต้นนะครับชีสในส่วนของเบอร์เกอร์คิงเนี่ยแทบพองนะฮะ แต่ชีสที่เป็นชีสที่เราซื้อมานะครับผม จะ ร้อนร้อนร้อน ฉะนั้นเราก็ กินเลยดีกว่า โอเคมันร้อนเกินไปนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาบอก โอเค การทดลองครั้งนี้นะก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม แต่ถ้าใครอยากรู้ก็ ลองทำดูได้ เอาเลย มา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 